พี่น้องคะใส่ลงไปเลยค่ะพี่น้อง แล้วก็คนนะคะคั่วนะคะข้าวคั่วนิดหน่อย ผงนัวนิดหน่อยนะคะพี่น้องไม่ต้องใส่เยอะนะคะ แล้วก็โคเลโคเลค่ะพี่น้องค่ะ โคเลโคเลค่ะนี่ก็ได้ลาบเป็ดแล้วนะคะพี่น้องค่ะจัดใส่จานเลยค่ะ เตรียมเสิร์ฟเลยค่ะพี่น้อง จัดใส่ผัก ที่เราจะทานนะคะโหระพานะคะพี่น้องโหระพาปลูกเองนะคะพี่น้องข้างรั้วเลยค่ะ โรยด้วยพริกสดนะคะพี่น้องค่ะนะคะพร้อมเสิร์ฟนะคะ เมนูลาบเป็ดนะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้ สวยไหมคะพี่น้อง ก็แซ่บ สวัสดีทักทายค่ะพี่น้องมาจ้ามื้อนี้มานำเสนอเมนูลาบเป็ดนะคะพี่น้องได้เป็ดมาแล้วค่ะเอากับเป็ด รัวๆลงไปเลยค่ะเกือบหน่วยพุ่นละค่ะ เราชอบเปรี้ยวนะคะอันนี้ก็แล้วแต่ความมักของแต่ละคนนะคะมักก็คือกันนะคะ ลงไปเลยค่ะเกือบหน่วยพุ่นละค่ะ เราชอบเปรี้ยวนะคะอันนี้ก็แล้วแต่ความมักของแต่ละคนนะคะมักก็คือกันนะคะ นี่เสร็จแล้วค่ะเมนูลาบเป็ดนะคะพี่น้องเสร็จแล้วค่ะวันนี้ลาบเป็ด ส้มตำค่ะพี่น้องค่ะไปค่ะไปทานกันค่ะพี่น้อง โคเลโคเลค่ะนี่ก็ได้ลาบเป็ดแล้วนะคะพี่น้องค่ะจัดใส่จานเลยค่ะ เตรียมเสิร์ฟเลยค่ะพี่น้อง จัดเสิร์ฟนะคะพร้อมเสิร์ฟนะคะ เมนูลาบเป็ดนะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้ สวยไหมคะพี่น้อง ก็แซ่บ ไม่ได้จบแค่ลาบเป็ดนะคะมีส้มตำด้วยค่ะน่าทานมากเลยค่ะยั่วๆเลยค่ะพี่น้องค่ะส้มตำค่ะพร้อมกับข้าวเหนียวนะคะเมนูอาหารของเราก็เตรียมผักที่เขาหั่นไว้นะคะผักสดกระสิมีหอมแดงนะคะพี่น้อง ใบอย่างละใบเลื่อยนะคะหอมเปรย์นะคะเนี่ยสะระแหน่ค่ะ นี่เสร็จแล้วค่ะเมนูลาบเป็ดนะคะพี่น้อง โคเลโคเลค่ะนี่ก็ได้ลาบเป็ดแล้วนะคะพี่น้องค่ะจัดใส่จานเลยค่ะ เตรียมเสิร์ฟเลยค่ะพี่น้อง จัดเสิร์ฟนะคะพร้อมเสิร์ฟนะคะ เมนูลาบเป็ดนะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้ สวยไหมคะพี่น้อง ก็แซ่บใส่จานสวยงามนะคะ เนี่ยพี่น้อง สวยไหมคะ น่าทานมากเลยค่ะพี่น้องค่ะ จัดใส่จานจักหน่อยนะคะให้มันถึกไฟนะคะ ให้มันสุกแป๊บนึงนะคะแล้วก็มาปรุงเลยค่ะพี่น้องค่ะมาค่ะวัตถุดิบอุปกรณ์เขากับว่ามีอย่างไรนะคะอันนี้หั่นข่าลงไปน้ำนะคะจานสวยงามนะคะ เนี่ยพี่น้อง สวยไหมคะ น่าทานมากเลยค่ะพี่น้องค่ะ จัดใส่จานคั่วนะคะข้าวคั่วนิดหน่อย ผงนัวนิดหน่อยนะคะพี่น้องไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ก็โคเลโคเลค่ะพี่น้องค่ะนะคะพร้อมเสิร์ฟนะคะ เมนูลาบเป็ดนะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้ สวยไหมคะพี่น้อง ก็ใส่ผักที่เราจะทานนะคะโหระพานะคะพี่น้องโหระพาปลูกเองนะคะพี่น้องข้างรั้วเลยค่ะ โรยด้วยพริกสดนะคะพี่น้องค่ะจักหน่อยนะคะให้มันถึกไฟนะคะ เดี๋ยวมันสุกแป๊บนึงนะคะแล้วก็มาปรุงเลยค่ะพี่น้องค่ะมาค่ะวัตถุดิบอุปกรณ์เขากับว่ามีอย่างไรนะคะอันนี้หั่นข่าลงไปน้ำนะคะก็เตรียมผักที่เขาหั่นไว้นะคะผักสดก็สิมีหอมแดงนะคะพี่น้อง ใบอย่างละใบเลื่อยนะคะหอมเปนะคะเนี่ยสะระแหน่ค่ะก็เตรียมผักที่เขาหั่นไว้นะคะผักสดก็สิมีหอมแดงนะคะพี่น้อง ใบอย่างละใบเลื่อยนะคะหอมเปนะคะเนี่ยสะระแหน่ค่ะนะคะพร้อมเสิร์ฟนะคะ เมนูลาบเป็ดนะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้ สวยไหมคะพี่น้อง ก็เสร็จแล้วค่ะวันนี้ลาบเป็ด ส้มตำค่ะพี่น้องค่ะไปค่ะไปทานกันค่ะพี่น้อง คั่วนะคะข้าวคั่วนิดหน่อย ผงนัวนิดหน่อยนะคะพี่น้องไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ก็โคเลโคเลค่ะพี่น้องค่ะคั่วนะคะข้าวคั่วนิดหน่อย ผงนัวนิดหน่อยนะคะพี่น้องไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ก็โคเลโคเลค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องค่ะใส่ลงไปเลยค่ะพี่น้อง แล้วก็คนนะคะไม่ได้จบแค่ลาบเป็ดนะคะมีส้มตำด้วยค่ะน่าทานมากเลยค่ะยั่วๆเลยค่ะพี่น้องค่ะส้มตำค่ะพร้อมกับข้าวเหนียวนะคะเมนูอาหารของเราใส่ผัก ที่เราจะทานนะคะโหระพานะคะพี่น้องโหระพาปลูกเองนะคะพี่น้องข้างรั้วเลยค่ะ โรยด้วยพริกสดนะคะพี่น้องค่ะพี่น้องหั่นข่าฝอยๆค่ะลงไปนี้ลาบเป็ดดับคาวนะคะพี่น้องค่ะ ก็ตามด้วยพริกป่นค่ะพี่น้องค่ะ เข้าค่ะพี่น้องหั่นข่าฝอยๆค่ะลงไปนี้ลาบเป็ดดับคาวนะคะพี่น้องค่ะ ก็ตามด้วยพริกป่นค่ะพี่น้องค่ะ เข้าค่ะ โคเลโคเลค่ะนี่ก็ได้ลาบเป็ดแล้วนะคะพี่น้องค่ะจัดใส่จานเลยค่ะ เตรียมเสิร์ฟเลยค่ะพี่น้อง จัดจักหน่อยนะคะให้มันถึกไฟนะคะ ให้มันสุกแป๊บนึงนะคะแล้วก็มาปรุงเลยค่ะพี่น้องค่ะมาค่ะวัตถุดิบอุปกรณ์เขากับว่ามีอย่างไรนะคะอันนี้หั่นข่าลงไปน้ำนะคะพี่น้องค่ะใส่ลงไปเลยค่ะพี่น้อง แล้วก็คนนะคะ โคเลโคเลค่ะนี่ก็ได้ลาบเป็ดแล้วนะคะพี่น้องค่ะจัดใส่จานเลยค่ะ เตรียมเสิร์ฟเลยค่ะพี่น้อง จัดเสิร์ฟนะคะพร้อมเสิร์ฟนะคะ เมนูลาบเป็ดนะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้ สวยไหมคะพี่น้อง ก็ใส่ นี่เสร็จแล้วค่ะ เมนูลาบเป็ดนะคะพี่น้อง จักหน่อยนะคะ ให้มันถืกไฟนะคะ เฮ็ดให้มันสุกแป๊บนึงนะคะ แล้วก็มาปรุงเลยค่ะพี่น้องค่ะ มาค่ะ วัตถุดิบอุปกรณ์เฮาก็บ่มีหยังหลายนะคะ อันนี้หั่นข่าลงไปนำนะคะ จักหน่อยนะคะ ให้มันถืกไฟนะคะ เฮ็ดให้มันสุกแป๊บนึงนะคะ แล้วก็มาปรุงเลยค่ะพี่น้องค่ะ มาค่ะ วัตถุดิบอุปกรณ์เฮาก็บ่มีหยังหลายนะคะ อันนี้หั่นข่าลงไปนำนะคะ ไม่มีอะไรมากนะคะ ไม่มีอะไรมากนะคะ นี่เสร็จแล้วค่ะ เมนูลาบเป็ดนะคะพี่น้อง ก็น้ำมะนาวค่ะพี่น้อง มะนาวสดนะคะ บีบลงไปเลยค่ะพี่น้องค่ะ แม่ค้ากินเปรี้ยวนะคะ บีบค่ะ ไม่มีอะไรมากนะคะ สวัสดีทักทายค่ะพี่น้อง มาจ้า มื้อนี้มานำเสนอเมนูลาบเป็ดนะคะพี่น้อง ได้เป็ดมาแล้วค่ะ เฮาก็ไปรัวๆๆ สวัสดีทักทายค่ะพี่น้อง มาจ้า มื้อนี้มานำเสนอเมนูลาบเป็ดนะคะพี่น้อง ได้เป็ดมาแล้วค่ะ เฮาก็ไปรัวๆๆ จักหน่อยนะคะ ให้มันถืกไฟนะคะ เฮ็ดให้มันสุกแป๊บนึงนะคะ แล้วก็มาปรุงเลยค่ะพี่น้องค่ะ มาค่ะ วัตถุดิบอุปกรณ์เฮาก็บ่มีหยังหลายนะคะ อันนี้หั่นข่าลงไปนำนะคะ ไม่ได้จบแค่ลาบเป็ดนะคะ มีส้มตำด้วยค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ ยั่วๆ เลยค่ะพี่น้องค่ะ ส้มตำค่ะ พร้อมกับข้าวเหนียวนะคะ เมนูอาหารของเรานะคะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ เมนูลาบเป็ดนะคะพี่น้องค่ะ มื้อนี้สวยไหมคะพี่น้อง ก็แซ่บ ก็น้ำมะนาวค่ะพี่น้อง มะนาวสดนะคะ บีบลงไปเลยค่ะพี่น้องค่ะ แม่ค้ากินเปรี้ยวนะคะ บีบเสร็จแล้วค่ะ วันนี้ลาบเป็ด ส้มตำค่ะพี่น้องค่ะ ไปค่ะ ไปทานกันค่ะพี่น้อง ไม่มีอะไรมากนะคะ จักหน่อยนะคะ ให้มันถืกไฟนะคะ เฮ็ดให้มันสุกแป๊บนึงนะคะ แล้วก็มาปรุงเลยค่ะพี่น้องค่ะ มาค่ะ วัตถุดิบอุปกรณ์เฮาก็บ่มีหยังหลายนะคะ อันนี้หั่นข่าลงไปนำนะคะพี่น้อง หั่นข่าฝอยๆ ค่ะ ลงไปในลาบเป็ดดับคาวนะคะพี่น้องค่ะ ก็ตามด้วยพริกป่นค่ะพี่น้องค่ะ เข้านะคะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ เมนูลาบเป็ดนะคะพี่น้องค่ะ มื้อนี้สวยไหมคะพี่น้อง ก็แซ่บ ก็เตรียมผักที่เฮาหั่นไว้นะคะ ผักสดก็สิมีหอมแดงนะคะพี่น้อง ใบหยังล่ะ ใบเลื่อยนะคะ หอมเปรย์นะคะ เนี่ย สะระแหน่ค่ะ ลงไปเลยค่ะ เกือบหน่วยพุ้นละค่ะ เราชอบเปรี้ยวนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ความมักของแต่ละคนนะคะ มักบ่คือกันนะคะ ลงไปเลยค่ะ เกือบหน่วยพุ้นละค่ะ เราชอบเปรี้ยวนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ความมักของแต่ละคนนะคะ มักบ่คือกันนะคะ ได้จานสวยงามนะคะ เนี่ยพี่น้อง สวยไหมคะ น่าทานมากเลยค่ะพี่น้องค่ะ จัดใส่จานก็เตรียมผักที่เขาหั่นไว้นะคะ ผักสดก็สิมีหอมแดงนะคะพี่น้อง ใบอย่างละใบเลื่อยนะคะ หอมเปรย์นะคะ เนี่ยสะระแหน่ค่ะจักหน่อยนะคะให้มันถึกไฟนะคะ เดี๋ยวมันสุกแป๊บนึงนะคะ แล้วก็มาปรุงเลยค่ะพี่น้องค่ะมาค่ะ วัตถุดิบอุปกรณ์เขากับว่ามีอย่างไรนะคะ อันนี้หั่นข่าลงไปน้ำนะคะ พี่น้อง หั่นข่าฝอยๆค่ะ ลงไปในลาบเป็ดดับคาวนะคะ พี่น้องค่ะ ก็ตามด้วยพริกป่นค่ะพี่น้องค่ะ น้ำมะนาวเสร็จแล้วก็น้ำปลานะคะเพื่อนๆ น้ำปลานิดหน่อย นี่ค่ะพี่น้องแล้วก็คนโคเลโคเลนะคะ ใส่ผัก ที่เราจะทานนะคะโหระพานะคะ พี่น้องโหระพาปลูกเองนะคะ พี่น้องข้างรั้วเลยค่ะ